ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ของแรงจากเมืองมะขามหวานนะครับ ได้เดินทางมาถึงผมแล้วครับ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ของแพงไม่ได้แสดงว่ามันจะดีนะครับ นี่คือพระขุนแผนยอดขุนพล รุ่นแรกหลวงพ่อเหินปุญญเขตโต สำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรพญาธารอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองมะขามหวานนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างน้อยมากนะครับ แค่ 50 ลัง แต่มีเหลือให้เล่นหาในเมืองไทยของเรานั้นเต็มที่ไม่เกิน 40 ลัง เพราะพระไหลออกนอกไปเป็น 10 ลังนะครับ พระออกเมืองนอกไปเป็น 10 ลังนะครับ รุ่นนี้นะปลุกเสกถึง 3 วาระนะครับ ปลุกเสกถึง 3 วาระนะครับ วาระที่1นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับ วาระที่ 2ปลุกเสกโดยท่านพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง วาระที่ 3ปลุกเสกโดย 9 พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ มีหลวงปู่ขำ หลวงปู่ไทย หลวงปู่นิพา หลวงพ่อคูณ หลวงปู่ยก ครูบาวชิรินทร์ หลวงพี่เลี้ยง พระอาจารย์วีรพล วัดตลิ่งชัน แล้วก็หลวงพ่อเหินนะครับนะ ตอนนี้นะครับผมมี2ลังนะครับ ต้องบอกว่ามี2ลังนะครับ ยอดจองเต็มหมดทั้ง2ลัง แม้กระทั่งรายการแถมยกลังนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูรายการแถมยกลังก่อน นี่คือรายการแถมยกลังครับ เป็นเหรียญหล่อเมฆสิทธิ์ครับ นี่เหรียญหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ครับรายการแถมยกลังนะขออนุญาตไม่แกะซีลแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนจับจองไปแล้วนะครับอ่ะลำดับต่อไปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขออนุญาตไม่คุยเยอะนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 7 มีนาคมนี่นะฮะ7 มีนาคมนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะส่งทันหรือเปล่าครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับ ถ้าส่งทันก็ส่งให้วันนี้นะ ถ้าไม่ทันก็นะอย่าว่ากันนะครับ ขอเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะถ้าไม่ทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับนะจะบ่ายโมงแล้วเนี่ยตามเวลาเห็นไหมฮะเดี๋ยวท่านดูนี่เที่ยง58นี่อีก2 นาทีก็บ่ายโมงแล้วครับนี่นะครับนะไม่รู้ว่าจะส่งทันไหมนะครับอ่ะโอเคครับ เปิดขึ้นมานะครับ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงิน ไม่มีการทำตำหนิก็ตะกรุดทองคำมาแต่อย่างใดครับ เป็นรายการที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นรายการลุ้นเนื้อครับ นี่กล่องซีลเดิมๆครับอ่ะโอเคครับ ขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลครับ นี่นะครับหนึ่งลังนี้100ลุ้นนี้ มีคนจับจองเป็นเจ้าของไปหมดแล้วครับ นี่นะครับ ของดีครับจากเมืองมะขามหวานครับ หลวงพ่อเหินครับ นี่สดๆร้อนๆพระเพิ่งมาถึงนะครับ ไปรษณีย์เขามาส่งช้านิดนึงนะครับ ก็ตามคิวนะ ผมโทรไปเร่งเขาแต่เช้าแล้วเขาบอกว่าตามคิวครับตามคิวเขาว่าอย่างนี้ <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะครับ อยู่ตรงหน้าท่านนี้100ลุ้นนะครับ มีเจ้าของจับจองหมดแล้วครับนะมีเจ้าของหมดแล้วนะนี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครที่ไม่โอนเงินหรือของตีกลับมาอย่างไร เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบตอนนี้ก็มีคนที่ยังไม่โอนเงินอยู่2-3ท่านนะ แต่ว่ายอดจองก็คือเขาจองแล้วก็ต้องให้สิทธิ์เขาก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ สวยๆครับลูกค้า พระขุนแผนยอดขุนพลครับ มวลสารเยอะแยะมากมายหลากหลายที่ผมได้บรรยายให้ท่านฟังเมื่อคืนนี้ในคลิปหลายท่านน่าจะจำกันได้นะครับ มวลสารเยอะมากอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับ1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จัดส่งไม่ทันนะครับนะ วันนี้วันที่7นะครับ ผมส่งไม่ทันนะ เพราะว่าขณะนี้เวลาเกือบบ่าย 3แล้วนะครับนะ บ่าย 2 ครึ่งแล้วนะฮะ เกือบบ่าย 3แล้วนะครับ ท่านไหนอยากทราบว่าเหลือเบอร์ไหนอย่างไร นะครับ อยากจะเลือกเบอร์ก็สามารถที่จะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมให้ท่านดูที่หน้าจอนี้นะฮะ สำหรับคนที่สั่งจองทันเท่านั้นนะครับท่านไหนที่สั่งจองไม่ทันไม่ต้องติดต่อมาเพราะว่ายอดจองเต็มหมดแล้วนะก็มีคนที่รอโอนเงินอยู่นะ2-3ท่านนะที่ยังไม่โอนเงินนะแต่ว่าเขาสั่งจองแล้วก็เดี๋ยวให้สิทธิ์เขาก่อน แต่ถ้าเขาไม่โอนเงินภายในวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ ตัดสิทธิ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ให้คนที่เขาพร้อมนะฮะ นะครับ วันนี้คงส่งไม่ทันนะครับ ขออนุญาตเลื่อนส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 8 มีนาคมนะครับ ขอเวลาพัสดุนะครับไปรษณีย์เดินทาง 3 วันนะครับ 9 10 11 นะครับ คิดว่านะครับไม่เกินวันที่ 11 นะทุกท่านน่าจะได้รับพัสดุนะครับ หากเกิน 11 มีนาคมนะครับ แล้วท่านไหนยังไม่ได้รับพัสดุก็แจ้งเข้ามาหาผมด้วยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ลังที่ 2 กันต่อครับ มาต่อกันลังที่ 2 นะครับ นี่คือลังที่ 2 ครับ ผมมี 2 ลังครับสำหรับพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ รายการแถมยกลังก็มี 2 เหรียญแต่ว่า 2 เหรียญนี้มีคนจองไปหมดทั้ง 2 เหรียญนะครับอ่ะขออนุญาตเก็บไว้ให้ ลูกค้าผมนะครับอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตตัดลังที่ 2 ต่อเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่เลยครับ รายการลุ้น 100 ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ ลังที่ 2 นี้ก็มีคนจับจองเป็นเจ้าของไปหมดแล้วนะครับนะมีคนจับจองหมดแล้ว รายการตะกงตะกรุดทองคำรายการเนื้อต่างๆ ก็คละกันอยู่ในนี้นะครับ ไม่มีใครมองเห็นว่าด้านในเป็นเนื้ออะไรนะฝังตะกรุดแบบไหน เป็นรายการลุ้นเนื้อซีลเดิมๆนี่ทุกท่านดูครับ เห็นไหมฮะลุ้นเนื้อซีลเดิมๆครับ นี่นะ มองไม่เห็นครับชัดเจนนะครับอ่ะขออนุญาตทำการคละเนื้อเหมือนเดิมครับ เช่นเคยนะครับ ตามสไตล์ของผมครับ ทุกอย่างต้องชัดเจนโปร่งใสนะครับ ต้องตรวจสอบได้นะครับโอเคนะครับ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับ รายการลุ้นยอดจองเต็มหมดแล้วครับนะทั้ง 200 องค์ครับ 200 องค์นะครับ ทั้งสองลังนะครับ ยอดจองเต็มหมดนะครับ ท่านไหนที่สั่งจองทันก็ดีใจกับท่านด้วยนะครับ ท่านไหนที่สั่งจองไม่ทันนะก็รอสักหน่อยครับเผื่อมีคนเขายกเลิก หรือมีของตีกลับมา เราก็ไม่รู้ว่าท่านไหนเขาสั่งไปแล้ว เขาจะรับจริงไหมเราก็ไม่รู้นะบางที ของมันจะตีกลับมาก็ได้นะครับ ก็มีคนติดต่อเข้ามาจะสั่งจองกันหลายท่านนะครับ อยากจะได้รุ่นนี้กันนะครับ ร้อนแรงครับ อ่ะโอเคนะครับ ไม่พูดเยอะเอาเท่านี้พอนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ผมไม่มีโอกาสที่จะได้แกะให้ท่านชมเลยนะฮะเพราะว่า คนเขาจองกันหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100 สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับ1ถึง100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลังที่ 2 นี้นะครับ ก็มี นะคนสั่งจองไปหมดแล้วเช่นกันนะครับนะหมดทุกลุ้นนะครับ ทั้งรายการลุ้นเนื้อ และรายการแถมยกลังนะครับ นะวันนี้นะก็ไม่ได้ส่งนะครับ นะขอเลื่อนส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 8 ครับ วันที่ 8 มีนาคมครับ 9 10 11 นะครับ คิดว่า ไม่เกิน 11 มีนาคมนะครับ ทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะ หากเกินวันที่ 11 มีนาคมนะครับ แล้วท่านไหนยังไม่ได้รับของ ยังไม่ได้รับพัสดุนะ ก็ ติดต่อแจ้งหาผมได้เลย ผมจะได้ติดตามพัสดุให้ท่านนะครับ ขอเวลาไปรษณีย์ทำงาน 3 วันส่งวันพรุ่งนี้ครับ ทุกรายการทั้งรายการลุ้นเนื้อและรายการ แถมยกลังนะครับ สำหรับท่านไหนที่สั่งจองทันนะครับ ผมก็ดีใจด้วย นะขออภัยสำหรับท่านที่สั่งจองไม่ทันด้วยนะครับ ผมมีแค่2ลังนะมีเพียงเท่านี้จริง ๆนะครับ นะหมดแล้วทุกลุ้นนะครับ ถ้าหากว่ามี หลุดจองตีกลับมาอย่างไรนะเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบ ผ่านทาง YouTube อีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ